อ้าว วันนี้สวัสดีสวีดัสสบายดีท่านผู้ชม พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้เด้อ ข่อยกะสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกซอกทุกมุมเบิ่งนำกันบาดนี้เนาะ ประกาศเด้อ
เบิ่งหยัง
เบิ่งของในเฮือนมีหยัง มีเท่าที่เห็น บ่ได้มีหยังมากมาย ถ้าขายบ้าน ตู้เย็น 22 คิว นี่เบิ่งเอานี่ นี่ใช่แหละ 22 คิวจักอยู่ไส นี่ 22 คิว นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ยกให้ฟรีๆ ไปเลย เพราะไม่ขนออกไป ขี้เกียจขนมันหนัก
ก็ยังไงกันก็บอกว่าสิขายบ้าน คันได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อ
แม่นแล้ว คือว่า สาวมนจะขายบ้าน ขายแต่บ้านกับดินบ่ สาวมนให้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ไปเลย เฟอร์นิเจอร์มีหยังบ่ ก็มีตู้เย็น
อันนี้ล่ะ
อันนั้นบ่ได้ ของน้องมะนาวเอาไปนำ ก็มีตู้เย็นเครื่องนี้แหละค่ะ ตอนที่มนซื้อ มนซื้อในราคา 32,000 นะคะ ทุกวันนี้ไม่รู้ เพราะว่าน่าจะไม่มีแล้ว เขาเลิกผลิตแล้ว เพราะว่าราคาแบบนี้เขาสิผลิตบ่หลาย เขาสิผลิตแบบสินค้ามีจำกัดว่าซั่นซะ โต๊ะก็ยกให้ ประตูไม้ก็เป็นประตูไม้สักอย่างดีนะคะ เป็นประตูไม้สัก ราคาก็หนักพอสมควรเนาะ ส่วนโซฟานี่ก็ยกให้เป็นโซฟาแท้หนังแท้นะคะ ราคาอยู่ 39,990 บาท ขาดอยู่ 10 บาทก็คือ 40,000 บาทนะคะ ส่วนผ้าม่านนี่ก็ผ้าม่านจากโฮมโปรนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ราคาอยู่หมื่นกว่าบาท 12,000 เลยพี่น้อง เว้าให้ฟังซะ ส่วนโทรทัศน์อันนี้รุ่นเก่ารุ่นกึกแล้วก็คือไม่ได้ขายนะคะ ถ้าไปก็ต้องยกไปด้วย
เพราะว่ามันพังแล้ว
ส่วนโต๊ะอันนี้อยากได้ก็เอาให้ยกไปเลยนะคะ
ไม่ได้พังให้ยังเบิ่งกัน
ไม่ได้พังใช้ได้
ยังเบิ่งชัดเจ๋วเลย
มาดูห้องเล็กกันนะคะ ห้องเล็กนี้ 4 คูณ 3 ห้องนี้ 4 คูณ 3 นะคะ ท่านผู้ชม 4 เมตรคูณ 3 เมตร 50 นะคะ ห้องนี้ ห้องเล็กสุด นี่ค่ะ ก็คือเตียงแล้วก็ที่นอนยกให้ไปเลย แต่ผ้าห่มหมอนเอาออกไป ยกแต่ที่นอนกับเตียง อะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆ ไม่เอาออก เพราะขี้เกียจถือ จะเอาแต่กระเป๋ากับเงินเท่านั้นออกไปจากบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ห้องเล็กสุดนะคะ 4 เมตรคูณ 3 เมตร 50 เนาะ เนี่ยตู้เย็นใหญ่มากทุกคน ตู้เย็นสี่ประตูพี่น้อง เย็นใช้งานได้ดี ข้างบนข้างล่าง พุ่น เต็มเลย นะคะ ก็ไปดูอีกห้องที่สอง ห้องที่สองก็ไม่มีอะไร ก็มีเสื้อผ้าอัปรังเคของเรานี่แหละ 4 คูณ 4เด้อห้องนี้4 คูณ 4ห้องนี้4 คูณ 4ก็มีหน้าต่างสองอันนะคะ มีหน้าต่างสองหน้าต่างเล็กสองนะคะ ส่วนใครมีเงินก็ติดผ้าม่านไป ก็มีหน้าต่างตรงนี้ ส่วนสายแอร์อะไรเขาเดินไปเรียบร้อย มีเงินก็เอาแอร์มาลงเลย มาติดเลยได้สบายนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ห้องก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย คือเสื้อผ้าสาวมนก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ ทุกคน ไม่มีตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรอยู่กันอย่างนี้นะคะ บ้านสะอาดสะอ้านค่ะ อือฮึอาจจะมีรอยขวดนิดๆหน่อยๆเพราะฝีมือน้องมานานะคะ ส่วนใครที่มาอยู่ก็ตกแต่งทาสีเอาเองนะคะ ทุกคน ก็นี่ก็จะเป็นห้องนอนของฉันนะคะ ที่ฉันนอนทุกวันประจำก็จะมีแอร์ตัวหนึ่งแอร์ก็ยี่ห้อมิชูมิชินะคะ ราคาอยู่ 28,000นะคะ ราคายี่ห้อนี้ แต่ตอนนี้ลงแล้วเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนติดกับห้องน้ำห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำห้องน้ำก็ใหญ่พี่น้องค่ะ ห้องน้ำใหญ่พี่น้อง เป็นห้องน้ำที่ใหญ่นะคะนี่แหละ ห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็ห้องนี้ก็จะ4 คูณ 4เด้อพี่น้องเด้อเอาละทำไมขายขายทำไม อันนี้ก็ยกให้ไปเลย เตียงนอนกับที่นอน ยกให้ไปเลย เตียงกับที่นอนซื้อก็เกือบ40,000 บาท ชุดนี้ ชุดนี้เกือบ40,000เหมือนกัน 30,000กว่าบาทที่สาวมนซื้อ นะคะผลน้องมานา ส่วนน้องมานาไม่ได้ขายนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นลูก ขายไม่ได้ ส่วนบ่าวเพชรถ้าใครอยากซื้อก็เอาไปเลยฟรี
<laughs> สวัสดีครับ
ไม่ขายค่ะ ให้ฟรีไปเลยแถมข้าวสารกระสอบหนึ่งพี่น้องค่ะ
โอ้ยเนาะ
แถมข้าวสาร ส่วนพัดลมอันนี้นะต้องเอาไปด้วยนะ ถ้าไม่มีต้องหอบไปด้วย อันไหนที่มันเล็กๆเอาไปค่ะ ส่วนอันไหนชิ้นใหญ่ๆไม่ได้เอาไปมานาอย่าทำลูก
เอ้า
ไม่ได้เอาไป สาเหตุ ขายบอกว่าไม่มีเงินก็คือไม่มีเงิน ก็น่าจะรู้นะไม่มีใครที่ว่ามีเงินแล้วขายที่ขายของขายบ้าน ก็ไม่มีเงินนั่นแหละค่ะ ถึงจะขายหลักๆ คือไม่มีเงินนั่นแหละ แต่เราต้องพูดไหมเราต้องจำเป็นไหมต้องพูดว่าเราไม่มีเงิน เราไม่มีเงิน คำว่ามีเงินของคุณมันมากหรือน้อย คนเราน่ะ มันมีแต่มันมีไม่มาก มันมีไม่เยอะ คือสาวมนหลักๆ คือสาวมนอยากขายบ้านหลังนี้นะหนึ่งสาวมนอยากได้เงินก้อน ไปทำอะไรสักอย่าง อยากจะทำแบบว่า ให้เป็นหลักเป็นแหล่งมากกว่านี้ เข้าใจไหมคะ คือ YouTube เราก็ทำเราได้อยู่แล้วไอ้นั่นคือมันได้อยู่แล้ว มันหยิบได้อยู่แล้วในตรงนั้น แต่มันได้ไม่มากพอสำหรับเรา คือเราจากดิ้นรนเพราะว่าเรามีลูก ถ้าเราไม่ขายตรงนี้ เราก็ไม่มีเงินทุน เราไม่มีต้นทุนที่จะไปต่อเติม
แม่
เราต้องเอาเงินตรงนี้ไปต่อเติมชีวิต ถ้าขายได้ก็ดี ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาก็อยากไปมีอาชีพแบบว อาชีพหลักเขาเดี๋ยวอาจจะไปต่อยอดเฮ็ดค้าขายอย่างสักอย่าง
ใช่ค่ะถูกต้อง เราอยากมีเงินก้อนเราอยากมีเงินทุกวันนี้ถามว่าเรามีเงินนะมีพอได้กินได้ใช้
แม่
ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้มีเงินเล็กๆมีเงิน10,000 20,000 30,000ทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน
มันก็พอจะได้กิน
พอแต่ได้กิน เงิน 2-3 หมื่นเห็นยังบ่ได้พี่น้องพอแต่ได้ซื้อนมให้ลูกค่าน้ำมูกน้ำมันซื้อกับข้าวกินไปวันๆเด้อพี่น้องเด้อสาเหตุนะบอกมาเลยว่าไม่มีเงินก็คือไม่มีเงินนี่แหละถึงอยากจะขาย
เนี่ย
หนึ่งไม่มีเงินหลักๆเลยคืออยากจะขายคืออยากได้เงินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ใช่แล้ว
สองเบื่อกับคนวุ่นวายในชีวิตครอบครัวเราเหลือเกิน เราจะได้เอาเงินก้อน
ลอง คันลองว่าไปตกอยู่มือคนอื่นเราไปว่าไอ้เพิ่นเฮียนเพิ่นเอามันอีนั่นแล้ว
ส่วนใครจะว่า นู่นนี่นั่นคือสาวมนนี่ขายราคาที่พึงพอใจเจ้าของมากๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างสาวมนก็ซื้อของเข้าบ้านก็ไม่ใช่น้อยๆก็หมดไปเยอะเหมือนกันคือข่อยว่าตามราคาแหละก็หมดหลายหลายอย่างแต่มนบ่เอาออกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ในเฮือนมนบ่เอาออกเพราะว่ามนบ่อยากถือไปส่วนใครที่จะเข้ามาอยู่หรือว่าซื้อไว้แล้วก็เอาไว้ให้คนเช่าข้างหน้าเปิดให้คนเช่าก็โอเคเพราะเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างแล้วตู้เย็นก็มีนู่นนั่นก็มี
แบบนั้น
นะคะ
บางคน
ส่วนโซฟานี่เป็นโซฟาหนัง เป็นโซฟาหนังนะคะซื้อจากโฮมโปรพี่น้องค่ะ ตู้เย็นก็ซื้อจากโฮมโปร ตู้เย็นก็โฮมโปรพี่น้องค่ะ ส่วนรอยขีดนี่คือฝีมือน้องมานา สมเจ้าค่ะผู้ได้ซื้อกับท่าเอาเองเพราะว่าสีเฮือนนี่คนเฮามันบ่มักคือกันอยู่แล้ว เพราะว่าซื้อเข้ามาก็ต้องเปลี่ยนสีเฮือนอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง
ใช้ดินสอเนี่ย
บรรยากาศนี่ส่วนผ้าม่านก็จากโฮมโปร อาจจะไม่สวยคนไหนไม่ชอบก็รื้อทิ้งไปเลย ถ้าไม่ชอบสีผ้าม่านแบบนี้ก็รื้อทิ้งไปแต่ข่อยซื้อมาสามหน้าต่างนี่15,000นี่ หน้าต่างละ5,000 บาท
อัน ขีดอันนี้เอาน้ำดูมันก็ออกแล้ว
นะคะส่วนน้องมานานี่ไม่ได้ขายขายไม่ได้ต้องไปไหนไปด้วยคนนี้น่ะส่วนเบาเพชรนะแถมให้ฟรีถ้าใครต้องการ เด้อ
แจ้งมา
ตอนเช้ามาเราก็สามารถเปิดผ้าม่านดูวิวทิวทัศน์ นะดูหน้าบ้านนะคะ
เอ้า มื้อนี้แม่เฒ่าจะอยู่ว่าแม่เฒ่าข่อยสิมาเล่นน้ำบ่แม่นติมื้อนี้
ใช่หน้าบ้านกว้างขวาง พื้นที่2 ไร่ 30 ตารางวานะคะ หน้าพื้นที่เป็นแผ่นผ้าพี่น้องเข้าได้ทั้งสองทาง มีคอนกรีตตัดอีกปีหน้าคอนกรีตจะเข้าข้างๆบ้านนะคะเข้าไปถึงดอนตะปูเด้อพี่น้อง อันนี้รายละเอียดให้ฟัง ทุกคนต้องมีเหตุและผลถึงอยากขายเนาะ เราอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราเบื่อ ถามว่าเบื่อไหม YouTube มันก็ไม่เบื่อหรอกมันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว แต่เราบางครั้งนะมันเป็นการบังคับคือ เราก็เหนื่อยเนาะถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีรายได้
ถ้าวันนี้แม่ก็ต้องไปถ่ายรอบบ้านให้ดูด้วยตอนนี้
ไม่ค่ะถ่ายแค่เอาในบ้านก่อนเพราะรอบบ้านแม่ถ่ายประจำอยู่แล้ว
อ๋อ
ส่วนประตูนี่ก็เนี่ยเป็นไม้สักนะคะทุกคน เป็นไม้สักระเบียงก็เนี่ยแหละ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย อย่างนี้แหละ เป็นลายไม้เด้อพี่น้อง หน้าบ้านบัดนี้ นี่คือหน้าบ้าน มีกล้องวงจรให้สี่ตัว ความปลอดภัยไม่ต้องห่วง ปลอดภัยแน่นอนอยู่นี่น่ะ เพื่อนบ้านก็โอเค นะคะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจาก ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ผู้ใดมักก็ติดต่อมาพี่น้อง คุยกันแบบคือคนอยากได้อีหลีเด้อพี่น้อง คุยเล่นคุยหัวบ่คุย คนบ่อยากเสียเวลาเนาะ คือคนอยากได้จริงๆ นะคะ เนี่ยแหละ โอเคเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ส่งเจ้าขึ้นมาคือไลน์มาเถอะพ่อใหญ่
ส่งเอฟซีส่งให้ข่อยใส่ โอ้ มันอ่อน มันอ่อนดีพี่น้อง
อ๋อ โอเคเนาะ ครับ บ๊ายบายค่ะ